61
61กับ69เนี่ย
เออ
อืมครับ
61กับ69
61กับ69ที่บอกลงช่องอะนะ
เออ
อืมครับผม
69กับ61
เออ งวดก่อนหน้านั้นก็ถูกเด้ที่อาจารย์ท่านบอกนะ
อะไร ก่อนก่อนอะไรนะ
978
เออเข้าไปเจ็ด
เออ98สวัสดีคุณยายสายนะครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาตามแนวทางต่องวดของคุณยายเนาะก็คือของคุณยายนี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยายบอกเลขถูกมา2 งวดแล้วเนาะยายเนาะ
เออแล้วไม่รู้หรอก
จำได้ไหมนะ บอกเขาถูกบอกเลขถูกจำได้ไหม
ก็จำได้แล้วว่าจะถูกสองอันมันนี่ถูกอันเดียว
อืมจำได้ว่าถูกตัวไหนยาย จำได้
ถูก61
61กับ69เนี่ย
อืม
อืมครับ
61กับ69
61กับ69ที่บอกลงช่องอะนะ
เออ
อืมครับผม
69กับ61
เออ งวดก่อนหน้านั้นก็ถูกเด้ที่อาจารย์ท่านบอกนะ
อะไร ก่อนก่อนอะไรนะ
978
เออเข้าไปเจ็ด
เออ987
อืม อืม อันนี้ก็เลย คืนกับฝัน ฉันท่านไม่รู้หรอกท่านไม่พูดหรอกยังไม่รู้หรอก
อาจารย์ไม่บอกเนี่ย
ฮะท่านไม่พูดหรอกเงียบ
อืมเพิ่งได้ออกใหม่ๆได้แล้วว่ายายเนาะ
ท่านจะวนกระถินท่าน
เออมีงาน
เออท่านว่าอะไรหรอกแต่ท่านไม่ได้ว่าบอกกับท่านพูดว่าอะไรหรอก
ท่านไม่ได้บอกเป็นเลขหรอก
ท่านพูดลงแก้ว อืม 4ไป48เนี่ย
อ๋อ
พูด48แต่ท่านไม่ได้บอกหรอกท่านพูดอายุอะไรนี่นะ
อ๋อท่านพูดลอยๆอย่างงี้เนี่ย
พูดลอยๆน่ะท่านเทศได้แล้วท่านก็พูดลอยๆไป 48พูดอย่างนี้แต่นี่ฝันว่า
อืม
ยังก็ไปไหนไปอยู่ก็ไหนน่ะไม่รู้จะไปป้าอีวาน
อืม
ไอ้ปุ๋ยมันก็ขับเกียนไป
อืม
อีวานว่าจะใช้ขึ้นเกียนแล้วก็จะปุ๋ยว่า มันก็เลยจับเองอ่ะขึ้นเกียนมาก็ไอ้ปุ๋ย
อืม
มันจะ489นี่ ตีไปตีห้าเอาอ่ะ
489
เออ
ยายตียังไงเล่าให้ฟังดึง ตียังไงยายตีเลข489ตียังไงทำไมได้489
ฮะ ก้อยปุ๋ยมันก็8 เกียนก็9ก็อีวานมันก็จับแง่สายขึ้นเกียน
เออ
มันก็เลย อะไรพี่หญิงมันก็ตี4แล้วเนาะก็ตี8
เออ
9ตี 5ไปไง
สี่ สี่ผู้หญิงก็สี่ปุ๋ยก็แปดเกวียนก็เก้า
เออ เออ เออ
อืม489
เออ
ยายว่าอาจารย์ท่านบอกไว้แต่งวดก่อนน่ะ69กับ86ทีนี้69มันออกไปแล้วมันเหลือ86นี่ใช่ยาย ใช่ไหม มันจะมาออกไอ้86นี่ ใช่ไหม
6 9 8 9
เออ69 89
8 6กันไหน6 9 8 9
เออ 69 89 ทีนี้69มันออกไปแล้ว
เออ เออ
มันเหลือ89ด้วยทีนี้ยาย
นั่นแหละมันจะออก8 9เขียนใกล้ปุ๋ยเนี่ย
เออ
เขียนก็9ปุ๋ยก็8สิคนเขียนน่ะจะพร้อมขับเขียนไปรับกระสานตะปู
อืม
ฝันที่มันออกไปน่ะ
เออฝันแต่ก่อนเลขออกนู่นน่ะ
เอออันนี้มันฝันเมื่อคืนนี่
เออฝันเมื่อคืนนี่ยาย
ฝันเมื่อคืนนี่ปุ๋ยน่ะขับเขียนไปจักกกูอยู่กันไหนแต่ไอ้ปุ๋ยมันขับเขียนไป
เออ
เลยเห็นอีวานว่ายายสายขึ้นเขียนแล้วก็จะปุ๋ยวะ มันก็ยกขึ้นเขียนมันก็ไอ้ปุ๋ย
อืม
ก็เลยชวนได้ไหนสั่น
อืม
ๆก็ซบลูกศิษย์พอดีเลยน่ะ
มันจะออก00หรือเปล่ายายเกวียนสองล้อกลมๆเนาะ
ก็
<chuckles>
มีเบิ่งว่าตีห้าเอาไปว่า
เออ
ใครจะตีได้ถูกโป๊ะ
อืม489เลยยายถูกแล้ว
อืม
มาถูกทางเลยเลยยาย489
เออก็489ก็ยังว่า ลองซื้อไป
อืม
ยายก็ซื้อคือกันเลย
อืม5 บาท10 บาทเนาะยายเนาะ
เออซื้อที่ละอย่างนั้นแหละก็
เห็นว่ายายถูกได้นี่งวดก่อนเนี่ย
ถูกไง
กี่บาท <chuckles>
<laughs> ถูก20 บาท
โอ้
อืม
ยายซื้อพอแต่รุ่นเนาะยายเนาะ
ซื้อเหรียญพอจะได้ที่ละ100 200 ดอกไม่ได้ซื้อมากมาย
เออ พอแต่ให้มันหายเบื่อเนาะยายเนาะอยู่บ้านเฉย
เออแค่เห็นก็ฝันก็ซื้อๆไป
ๆเออ
นั่น
ได้เลขตรงไหนดีๆมาบอกได้เลยยาย เผื่อเขามีเลขแม่นๆมาอย่างงี้นะ เผื่อไปได้ยินมาจากเขาอีกทีอย่างงี้นะ
เออไอ้มองมันก็ได้ตรงกัน69
งวดก่อนนะ
เอองวดออกไปเมื่อกี้เนี่ย้
โอ แกถูกหลายไหมยาย 69นะ
ถูก 100เองเขาซื้อใหญ่เนาะเขาเล่นใหญ่
เออ เออ
พอมันมาน่ะ
อืมบอกยายได้นี่69
มันก็พูดเองกับยายก็เออกูฝันเองเลย69จันบอกคือกันเอง69 ตัว
เออก็เลยตรงกัน
คือตรงกันไอ้ที่ซื้อตัวเดียวก็ไม่ซื้อซื้อแม่มตื้อนั่นน่ะนี่ไอ้นี่ตัวหนึ่งอีกซื้ออันหนึ่งยังอยู่อันหนึ่ง
อื ม เออมันหลายตัวโพด้ก็เลยเกือบขาดทุน
โอ ยมันหลาย หลายตัวพูดกับที่ขาดทุน
<chuckles>
ไม่ไหว
เออ
เออ นี่มันถูกคนถูกขาดทุน
อืม
หาโอ้ย
งวดนี้ไม่ต้องซื้อหลายได้อยายเด้อ
ไม่เคยซื้อถึงหาโอ้ยจักทีเพิ่งจะมางวดนี้เดี๋ยวมันเลขไอ้มองยาเลขเองยาน่ะเรื่องมันมากนี่
เออ
ว่าจะเลขเองไม่มากหรอก
มันถูกใจหลายตัวเนาะยายเนาะงวดนี้นะ
เออ คือจะคือแบบถูกตัวไปน่ะไม่ได้ มี อยากจะซื้อหน่อยๆปุ๊บแต่เดี๋ยวเรากลัวแต่ตัวหนึ่งจะออกซื้อตัวนี้อยู่ตัวนั้นก็จะออกนี่น่ะ
อืม อืม
แล้วมันก็หลายไป
ตักพี่ห่วงน้องเนาะยายเนาะ
เออ
หลายตัวโพดมันก็เลยหมดเงินไปเรื่อย
มันก็เลยหมดไปเรื่อยๆไป
อืม งวดนี้เอาตัวเดียวแขนๆไปเลยเนาะยายเนาะ
เออ <laughs> มันติด ให้เขามาเจอก็สาวบุญบานทุกวัน
เอองวดนี้เอาตัวเดียวแขนๆไปเลยเลขอาจารย์เนาะยายเนาะ
เออ
แล้ว
ออกจืดเป็นปากไม่ได้ทำบุญในเขาไม่ว่าถูกมากก็ทำบุญหมดแล้ว
อ๋อได้เลขถูกเลขมาก็เอาไปทำบุญกฐินมาแล้ว
เอาทำบุญแล้ว
เออ
ใส่กระถินก็100ซื้อผ้าไก่ก็200 <coughs> ให้นิดก็100
อืม
เออไอ้ยายติก40ไอ้เหมียวซื้อก็วีบเขาเราถูก10
อืม
บาทก็ได้1,000ก็ให้เหมียว200ทำบุญเหลือหมดแล้ว
เออดีแล้ว
เออไม่ได้อะไรหรอกทำบุญ
เออ ตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอกยายเงินน่ะเนาะ
เลยเหลือคือ
ยาย แล้วอันเลข89ที่มันยังเหลือเนี่ยมันใช่เลขอาจารย์ที่ท่านบอก987นั่นไหม
800
ที่ท่านบอกถูกมาสองงวดน่ะใช่องค์เดียวกันไหม เลข89ที่ท่านบอก69 ก็89
เออ แม่นแม่นเด็ก เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวนี้แหละ
อ๋อที่ท่านบอกแม่นๆนะนี่ยาย
เออฉันบอกแม่นเนี่ย
เออ
ท่านไม่พูดท่านพูด ได้148 งวดนี้
เออ เออ
เมื่อวานนี่ฉันมาเมื่อวาน
อืม
วันนี้ไม่เห็นหรอก
มันออก69ไปแล้วมันเหลือ89ทีนี้มันจะออกงวดนี้อย่างงี้นี่ยาย
เออก็กลัวอย่างนั้น กลัวจะออกยังไง
เออแล้วก็มาฝันเกี่ยวดามันก็เลยว่ามันจะมาออกงี้นี่ยาย
เออไอ้89ไม่ออกสักทีนะนานเลยที
เอองวดนี้มันจะมี9ไหมล่ะยายหรือว่ามันจะเบิ้ลหรือไง
มี วันเสาร์
เออ
มีเก้า
9แน่นอน
เนี่ยมันมีและในเลขกันเคยสื่อตะโกนนะ
เออ
เรียนตะโกนนะ มันมี94มี 89มี17
อืม
17ก็67
มันเลขอะไรยายเลขแต่ก่อนนะนะ
เออแต่ก่อนเคยยายเคยซื้อน่ะ สั่งแต่จุนแกว่า
อ๋อ
เบอร์ออกวันเสาร์94เด้อ
เออ
94นี่ตัวไอ้94นี่แหละ
อืม
94เนี่ยตัวหนึ่งใกล้89
สังตะจุนแกเป็นเซียนนี่ยาย
เออเป็นเชียนเนี่ยเป็นเชียนเบอร์
อืมเซียนเบอร์แต่ก่อนคน
ก็ออกจริงๆนะแกนั่น
เออ
4994น่ะ
ท่านบอกก่อนเลขออกเนี่ยตาจุนบอก94เด้ออย่างงี้เนี่ย
เออ
ออกจริงๆเลย
ก็ออกแกจริงๆนะ
เออ
แต่ก่อนจำได้บอกเบอร์วันเสาร์มี94เด้อว่ะ94 92
คนสมัยก่อนเขาเรียกเลขว่าเบอร์นี่ยายเขาไม่ได้เรียกหวยไม่ได้เรียกเลขนี่เนี่ย
เรียกเบอร์
เรียกเบอร์
เรียกเบอร์เบอร์ออก
เออ
เบอร์ออกวันเสาร์94เด้อ
เออ
ใช้94เด้อสมัยก่อนซื้อตัวละ50ตังค์ตัวละบาทเนาะ
ตัวละ50ตังค์
เออเหรียญกูขายขนมพักบัวได้ก็เหรียญก็แค่
เออ ซื้อตัวเดียวไปเลยงวดก่อนแต่ก่อนนะ
นี่ซื้อตัวเดียว ก็ได้โอเค
<chuckles> เออเดี๋ยวนี้ซื้อตัวเดียวก็ไม่ถูกหรอกเนาะยายเนาะ
โอ้ย ในเนี่ยเราเจ้าจุนก็แต่จวนนะ แค่บอกดีจริง
เสียดายไม่ได้เรียนวิชาสูตรคำนวณมาเนาะยายเนาะ ยายเตก
เรียนแต่เด็กเองเขาเรียนเขาได้กินเด็ก
ยายเต เออ ยายเตกได้วิชามา
แม่มันเรียนมันได้ทองได้หยองดี
เออ
แต่นี่มันละเร็ว
โอ้แกถูกจนได้ซื้อทองเลยนี่ยาย
มัน เล่นเด็กที่นี่มันเล่นมากนะ
เออ
เป็นหมื่นสองหมื่นเวลาเสียมันก็เสียมากเวลาได้ก็ได้มากอย่างนี้น่ะ
เออ
มันก็ไม่ได้ถึงวันเองพิษเบิกถูกเบิกเขาเลย โลกก็ให้รักอีก
อ๋อถูกจนได้ซื้อทองเลยนี่ยาย
เขาสุข ไอ้ทอง2 บาทเท่านั้น
แต่ทองจน2 บาท
คือไหวมัน
เออ
เลยมันละฉันละแล้วอ่ะ
อืม
ฉันเล่นมากฉันไม่ได้เรียนร้อยสองร้อย เรียนเป็นหมื่น
เน้นเป็นหมื่น
เรียนเป็นหมื่นสองหมื่นแน่
โอ้
เหล็กครัว
โอ้หลายตัวดา
มันไล่ตัว30
30ตัว
เออ
เล่นตัวละกี่บาทตัวละ500อย่างงี้นี่
ตัวละ100 200
เออโอ้มันก็หมดหลายบาทเนาะยายเนาะ
โอ้ยก็เลยมันผักมันละ
เออ หนีแล้วแหละ
ถามมันก็ไม่ค่อยพูดมาก
เออแกเลิกทำแล้วเหรอวะเนาะยายเนาะ
ก็บอก ก็บอก
เป็นไรดอก อืม
ยังไม่ได้ทำ นางมันทำอยู่หมดนี่มีไอ้เบิ่งทำให้กูเบิ่งอ่ะ ฉันไม่ได้ทำว่ะ
อืม
ฉันไม่เล่นเลยฉันขี้ขลาดทำว่ะ
ไม่เรียนแล้วก็ไม่ทำเนาะไม่รู้จะทำไปทำไมเนาะยายเนาะ
เขา ไม่บอกเองไง ฝันเอาฝันพิษบึงสู่บึงแหละฝัน
อืมยายกับฝันแม่นอยู่แล้วเดี๋ยวแต่ก่อนนี่บอกถูกหลายงวดคือกันแน่เนาะยายเนาะ
โอ้ยแต่ก่อนฝันแม่นเดี๋ยวนี้มันก็จะลืมนะน่ะมึงเอ้ย ใครลืมใครไอ้
ฝันแม่นเหมือนเดิมแต่ว่าลืมหรือเปล่าเนาะยายเนาะ
มันลืม
ไม่เป็นไรดอกเดี๋ยวรอเอาเลขอาจารย์เนาะยายเนาะ
อืม
นะครับอันนี้เป็นแนวทางของคุณยายชุดต่องวดนะครับยังไงก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ